สวัสดีนะคะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะ
อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ ก็เลย เอ่ออันนี้ลูกสดเลยเหรอครับ
อันนี้สดค่ะ
อันนี้สดสดมันผ่าได้เหรออันนี้อันนี้ผ่าลูกอันไหน
อันนี้คือเนื้อมันย่อยสลายแล้วนะคะนี่ เนื้อมันก็จะเปื่อยย่อยสลายแล้วก็จะ
อ่าไหนไหนเมื่อกี้ที่ผ่าอ่าลองผ่าดูดิครับ
แล้วก็จะผ่าเนื้อข้างใน
มันผ่ายากไหม
มันก็ถ้ามันยังไม่แห้งมันก็ยากอยู่นะคะ
อืม
แต่ถ้ามันแห้ง ถ้ามันแห้งแล้วมันจะไม่ยากค่ะ เพราะว่ามันจะ มันจะแตกออกมาเป็นรอยอยู่นะคะ
อืม
แต่ต้นกระบอกแต่ละต้นนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าบางต้นนี้เราจะไปผ่าดู เหนียวมากเลยนะคะ เหนียวจนผ่าไม่ได้เลยนะคะ เราก็ต้องไปเลือกค่ะ
อืม
เลือกต้นที่มัน ผ่าง่าย แล้วก็เนื้อเต็มค่ะ นี่เนื้อจะเต็มเลยนะคะ
อืม อ๋อผ่าไม่ให้ผ่าครึ่งมันด้วย
ค่ะ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้จะ ขายไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะเปื้อนดิน
อ๋อ
ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อนี่ต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ นี่ค่ะคือ
ไหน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 
มันก็หลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ
อืม
กว่าจะได้เนาะ
ต้องให้เป็นแบบนี้นะต้องเป็นแดงๆทั้งเม็ดเต็มๆนะครับ
ค่ะ ต้อง ต้องเป็นลูกกระบอก แล้วก็เนื้อมันย่อยสลายออกมาก็จะเป็นแบบนี้
อืม
เป็นแบบนี้แล้วก็มาผ่าอีกทีนึงนะคะ ผ่าอีกทีนึงก็ต้องมาคัดแยกออก ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะไม่ได้นะคะ
อืมมันก็น่าจะคั่วแล้วก็น่าจะกินได้อยู่นะ
แบบนี้ แต่ถ้าเรากินกินได้ค่ะ แต่ถ้าจะส่งลูกค้านี้ มันจะเปื้อนดินเปื้อนแบบนี้นะคะนี่ เวลาเราใส่ไปใส่ใส่รวมๆกันไปใส่ถุงมันจะเปื้อนดิน
อ๋
มันจะไม่สวยค่ะ
อ อืม จะไม่สวย
ค่ะจะไม่สวย
กระบอกต้องสวยด้วยไม่ใช่แค่ นี่ต้องแกะอย่างนี้ด้วยนะครับต้องแกะด้วยต้องแกะด้วย
ผ่าก็ต้องผ่าให้เป็นนะคะ ผ่าไม่เป็นจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เออนี่ผ่าไม่เป็น
ผ่าไม่เป็นก็จะ
นี่ตัวอย่างนะครับตัวอย่างให้ดู
ผ่าก็จะเป็นครึ่งแบบนี้แหละค่ะ
อืม นี่เป็นวิถีชีวิตนะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยนะ
ค่ะ
เออ
แต่ก่อน
ไม่ใช่ว่าเราสั่งซื้อกว่าจะได้โลนึงนี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยเนาะ
ไม่ง่ายค่ะไม่ง่าย
โลละร้อยใช่ไหมขายเนี่ยคั่วแล้วด้วยใช่ไหม
กิโล กิโลละขั้วนี้ต้องสองร้อยค่ะ
ร้อย คั่วสองร้อย
ค่ะ
ถ้าผ่าแค่นี้โลละเท่าไหร่
ผ่านี้กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบพร้อมส่งค่ะ
พร้อมมาส่งนะครับค่าส่งก็ห้าสิบบาทแล้ว
แต่ถ้า ค่ะ ถ้าซื้อที่บ้านตลาดนัดก็หนึ่งร้อยค่ะ
อืม
มันจะผ่าง่ายนะคะ ถ้าตากแดดให้แห้ง แล้วเราต้องเอาไปตากแดดอีกนะคะ
อืม อืม
ถ้าเปียกนี้ก็จะได้น้ำหนักดี แต่ถ้าเอาไปตากแห้งน้ำหนักมันจะลดอีกนะ
เออ คั่วเสร็จน้ำหนักก็จะลดอีก
ค่ะ ถ้าคั่วก็น้ำหนักก็จะลดลงไปอีกนะคะ
เอ อ
เบามากค่ะ เบามากแล้วก็ได้เยอะค่ะ
เออ
คุ้มค่ะ หนึ่งกิโล แต่คนนั่งค่ะ
หนึ่งร้อยสองร้อยนะตอนนี้รับรับออเดอร์หรือยัง
ค่ะ ก็ยังไม่รับค่ะ โฆษณาไว้ก่อนเพราะว่ากระบอกยังผ่ายังไม่ได้เลยนะคะ
ยังผ่าไม่ได้นะครับ
เพิ่งจะเริ่มต้นเก็บอยู่ค่ะ
เพิ่งเก็บ
ค่ะ
เอ๊ะวันนั้นยังไม่เห็นเป็นเปลือกแบบนี้เลยเนาะมันเพิ่งหล่นมาเนาะ
ค่ะ เพิ่งหล่นมาค่ะ
อืม
ก็วันที่เรามาเอาของมาส่งนั้น
มันมาถางหญ้าเลยนะ
ยังเต็มอยู่เลยนะคะ ลูกที่มันหล่นลงมายัง
ใช่ลูกมันหล่นแต่ตอนนี้
ยังไม่
เดี๋ยวคนก็ต้องมาแย่งกันเก็บแล้วแหละดูแล้วเนี่ย
อุ้ยเขาเก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะคะเขาเอารถมาใส่แล้วเขาตักไปไว้ที่บ้านเลยค่ะ
โอ้
ค่ะ แม่ดาก็เลยต้องรีบมาเก็บก่อนค่ะ เดี๋ยวจะหมด
ถึงว่านะครับเดี๋ยวไปดูที่แม่ดาเก็บแป๊บหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ เอารถพ่วงมานะครับรถพ่วง <laughs>
เอารถพ่วงมาเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็มาเอารถใหญ่มาแล้วก็เก็บขึ้นรถใหญ่
โอ้โหนี่ครับ มาเตรียมพร้อมมากเลยนะครับก็คือ
ต้องเก็บ
ยูทูบมืออาชีพนะครับมีกล้องด้วยเห็นไหมครับ มีกล้องส่องตัวเองด้วยเนี่ย
นี่ค่ะ ก็จะได้
ถ่ายคลิปด้วยไลฟ์สดด้วยเห็นไหม
ก็จะได้ดูภาพจริง
นี่นี่แหละครับทำสองอย่างประโยชน์สามอย่างครับ
ค่ะ คือเบื้องหลังค่ะ
เบื้องหลัง
เบื้องหลังที่กว่าจะได้กระบอกนะคะ
กว่าจะได้นี่ไม่ใช่เรื่อง อืม
ไม่ใช่ง่ายเลยนะคะ เราต้องเก็บ เก็บแล้วก็ต้องเอาไปผ่า ผ่าแล้วก็ต้องไปคัดแยกอีกนะคะ ผ่าแล้วก็ต้องออกมาเป็นแบบนี้เลย
อืม
สวยแบบนี้เลยนะคะ
โอ้เห็นแบบนี้แล้วอยากกินเลย
ค่ะ ลองชิมดูไหมล่ะค่ะ ออกมันๆหวานๆนะคะ
มัน มันมันแกะออกจากเปลือกแน่ขอขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวครับ
ได้ค่ะได้ แกะง่ายค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่แห้ง
สองเม็ดเลยครับให้สองเม็ดเลยครับนี่ให้สองเม็ด
ค่ะ
อืม
มันจะออกหวานๆมันๆค่ะ เขาบอกว่ากินกับตากให้แห้งแล้วกินกับข้าวใหม่นี่มันดีค่ะ
มันกินแล้วอ้วนไหมมันไม่อ้วนหรอกมั้ง
มันก็ไม่อ้วนหรอกค่ะ แต่มันก็มีสมุนไพรในตัวของมันเหมือนกันนะคะ
โอ้มันอาจจะเป็นยาก็ได้เนาะเพราะเห็นวัวกินด้วยใช่ไหม
ค่ะ บัวนี้จะกินอันนี้ค่ะ
กินลูกเป็นๆนี่แหละมากินเปลือกมัน
ค่ะ มันจะ มันจะกลืนลงไปกลืนลงไปแล้ว พอมันไปนอนมันก็จะเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยว เคี้ยวกินแต่เนื้อ
แล้วก็คายออก
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะหล่นออกมาจากปากก็จะกองอยู่แบบนี้แหละค่ะ
อืมนี่นี่โอ้โหกระบอกน้ำลายงัวนี่นะ
แต่มันก็จะกลิ่นหอมแตกต่างกันนะคะ
อืม
มันก็จะกลิ่น มันก็จะกลิ่นแบบเหมือนเหมือนอะไรนะ
อืม อืมมันยังมันยังไม่แข็งเลยเนาะ
ค่ะ มันยังนิ่ม มันยังไม่แห้งเลยค่ะ ต้องเอาไปตากให้แห้งอีกก่อน
ผมไปตากอีกโอ้ย เอฟ ซี ครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะได้ตังค์ร้อยหนึ่งนะครับ
ไม่เรื่องง่ายเลยค่ะ
เห็นเห็นเรากินเราซื้อเนี่ยโอ้ยไม่แพงจังร้อยหนึ่งสองร้อยนะโลหนึ่งค่าส่งด้วย
ถ้าคนผ่าไม่ถ้าคนผ่าไม่เก่งนะคะ
คั่วด้วย
วันหนึ่งไม่ได้เลยค่ะ หนึ่ง หนึ่งกิโล
<laughs>
ต้องนั่งผ่ากันแบบเอาทั้งวัน
อืม
นี่ค่ะ คือรายได้ของไม่ใช่งานของคนแก่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ตามบ้านค่ะเพราะว่า
อืมผ่ากระบอก
ค่ะ เพราะว่าออกไปไหนไม่ได้เนาะ
อืม
ไปไหนมาไหนลำบาก อายุประมาณ ห้าสิบหก หกสิบ เจ็ดสิบ ประมาณนี้แหละค่ะ เขาจะอยู่บ้านเลี้ยงหลานหรือไม่มีหลานก็นั่งผ่ากระบอก
อืม
ก็ลูกหลานก็เก็บไว้แบบนี้แหละค่ะ เก็บไปไว้ คุณยายก็อยู่แก่ๆอยู่ในบ้านก็ เออ ว่างๆก็นั่งผ่ากระบอกก็จะได้ออกกำลังกายไปด้วย ก็จะได้แข็งแรงไปด้วยค่ะ
อืม อืม
จะได้ไม่นอนอยู่แต่ในบ้านนะคะ เขาก็ยัง
อืมได้ทำงานทำการได้ออกกำลังกายไปด้วยในตัว
ก็ยังได้ทำงานทำการแล้วก็ยังมีรายได้ให้ลูกให้หลานหรือว่าเก็บก็ได้ค่ะ
อืม
จากเงินที่ อะไรนะ เงินที่รัฐบาลช่วยเหลือนะผู้เฒ่าเนาะ
เงินเงินคนชรา
เงิน ค่ะ เงินคนชรา แล้วก็ยังมีรายได้เสริมอีกนะคะ
ผ่ากระบอก
ค่ะ ผ่ากระบอกยังมีรายได้เสริมเข้ามาอีก
เออมันก็ดีนะมันก็ได้นิดถึงจะเล็กน้อย
แล้วก็ ค่ะร่างกายก็จะ
นะอันนั้นก็ได้ไม่กี่ร้อยอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ร่างกายก็จะได้แข็งแรงขึ้นมาอีกค่ะ
เงินเดือนคนชราเนี่ยตอนนี้รู้ไหมเท่าไหร่
ก็ตามอายุค่ะ เห็นบอกว่า
หกหกสิบเท่าไหร่
หกสิบก็ได้หกสิบ
หกสิบก็ได้หกร้อย
หกหกร้อย ถ้า
เจ็ดสิบก็ได้เจ็ดร้อย
ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ
โอ้ก็จะเพิ่มขึ้นร้อยหนึ่งต้องรอสิบปีเลยเนาะ
ค่ะ กว่าจะได้พันต้องร้อยปีเนาะ
อืม จะได้ไหมอ่ะ
ไม่ถึง
แถวนี้มีคนได้ยังยัง
ยังค่ะยังยัง
ไม่มีเลยนะครับแปดสิบก็ยังยากแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเราเก็บเก็บไว้ไว้
โอ้ยหล่นหล่นหล่นเสียดายเสียดายขอเก็บนะ
อุ้ยเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ได้ค่ะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสียดายมากเลย โอ้ ครับเสียดายนะครับ
แต่เราต้องไปเลือกเลือกไอ้ต้นที่มัน
โอ้โหมันอ่อนดีมันอร่อยนะเนี่ยลูกอ่อนเนี่ยอร่อยกว่าลูกแก่ลูกแห้ง
ค่ะ ค่ะมันจะออกหวานๆนะ เนาะ
ใช่หวานหวานครับอร่อยมากครับ
มันจะออกหวานๆอุ้ย
อืม
ขนาดนี้ยังไม่ไม่
กินเนี่ยครับกระบอก
ยังไม่ใช่ฝีมือเลยนะคะ
กระบอกขี้วัวเนี่ยครับอร่อยมาก ดีกว่ากาแฟ ขี้อะไรอีก
ไม่ไม่ใช่ขี้ค่ะ
มาขายเห็นว่าไม่ได้ขี้เนาะ
คายคายค่ะมันจะออกทางปากนะคะ
อืมพูดจาหยาบคายขี้
แต่มันแต่มันจะกลิ่นหอมกว่าอันนี้นะคะ เพราะว่ามันต้องไปอบแห้งข้างในแล้วค่ะ
อืม อืม นี่ครับไม่ได้ผ่ายไหมปอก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 เลยครับ
ค่ะแต่ แต่มันยังไม่แห้งมันยังติดอยู่นะคะมันก็
มันมัน มันติดมันแตกครึ่งอ่ะมันไม่ได้เนาะ
ค่ะ มันต้องไปตากแดดแล้วมันตรงนี้มันจะแยกออกนะคะมันจะผ่าง่าย
เออมันจะผ่าง่ายขึ้นเนาะ
ค่ะมันจะผ่าง่ายขึ้น
มีดคมก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
มีดคมไม่ได้ค่ะโดนนิ้วค่ะเสี่ยงมากนี่
เออโอ้โหนั่นนั่นนั่น
แต่
เอาพอละมั่งพอละมั่งเสียดายมัน
พวก ค่ะพวกกระรอกกระแตนี้ฟันของมันจะแข็งแรงนะมันจะกัด
กัดกินได้เลย
มันจะกัดกัดแล้วมันก็แตกเปาะแบบนี้แหละค่ะ
อือหือ
แต่ต้นไหนเราสังเกตดูเวลาไปเก็บกระบอกถ้าต้นไหนมีรอยหนูกัดกินแบบนี้นะมันจะผ่าง่าย
อ๋อ
แล้วถ้าต้นไหนมันมันผ่ายากมันก็เจาะค่ะ
แล้วแล้วในในหญ้านี่เยอะไหม
เยอะมากเลยนะคะเต็มเลยนะคะ
โอ้โหต้องมาเก็บอีกสินะ
เก็บได้หนึ่งคันรถเลยนะคะนี่
โอ้นี่ก็เก็บมาได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่า ค่ะเพราะว่าต้นมันใหญ่มากค่ะ
โอ้โหเป็นตันๆเลยมั้งเนี่ย
ค่ะต้นมันใหญ่มากเลยนะคะ
เป็นตันๆเลยนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้แม่ดาจบคลิปแล้วครับ โอ้ย นะครับมันเป็นเรื่องหากินง่ายแต่ว่ากว่าจะได้มันยาก
กว่าจะได้มันยากค่ะ
นะครับ กับเงินร้อยหนึ่งเนี่ยมันใช่มันไม่ใช่เรื่อง